สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาอีกแล้วเดิน เดินออกกำลังกายอีกเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ชีพจรลงเท้าอีกแล้วยายตุ๋ย เดินทุกวัน โอ้ เสียงเด็กนักเรียน เด็กนักเรียนเขาเล่นกีฬากัน ช่วงนี้บ่าย 2แล้วนะคะ บ่าย 2 โมงแล้ว แต่ ยายตุ๋ยเดิน อยู่บ้านไม่ติด <laughs> อยู่บ้านไม่ติดต้องเดิน ว่าจะทำสวนแต่ไม่ได้ทำวันนี้ จริงๆแล้ว เตรียมผักเอาไว้ เตรียมผักว่าจะปลูกผัก เมื่อวานนี้เอาเมล็ด ผักชีไปหว่านเอาไว้ ที่เกิดแล้วก็มียังไม่เกิดก็มี ตอนนี้ต้องเตรียมปลูกผักที่เอาไว้กินหน้าหนาวแล้วพี่น้อง เดินทุกวันนะยายตุ๋ย เดินไปแล้วก็เดินกลับ ระหว่างทางก็ ไปเจอแมว <laughs> เมื่อวานนี้พาลูกสาวไป หาหมอขากลับมาเจอแมว แมวตัวที่ยายตุ๋ยเคยไปเจอ ไม่อยู่เมื่อวาน อุตส่าห์ซื้ออาหาร เตรียมอาหารไป แล้วเดินเดินมาอีก ระยะหนึ่งก็มาเจอน้องแมวน่ารักมาก <laughs> ไปหาน้องมาจ้าวันนี้คุณยาย วันนี้เดินไป อาจจะ เจอน้องก็ได้นะ อาจจะเจอน้องก็ได้ แต่เมื่อวานยายตุ๋ยถามคนที่ เขาอยู่เขาเป็นยาม ยามอยู่ที่ห้างที่น้องเหมียวเขาอยู่ประจำเลย ถามว่าเจอน้องเหมียวไหมเขาบอกว่า น้องเหมียวมาตอนเช้าประมาณ8-9 โมง <laughs> และเขาก็กลับบ้านพอ หลังจากนั้นเขาก็จะมาแวะมาอีกรอบหนึ่งตอนเย็น แสดงว่าเขามีเจ้าของ เขาไม่ใช่แมวจรแล้ว ยายตุ๋ยก็พูดอยู่เรื่อยว่าเป็นแมวจร อยากเห็นใช่ไหม ระหว่างทางเนี้ยมีแมวอยู่หลายตัวที่ยายตุ๋ยเคยเจอ เดี๋ยวไม่แน่นะ อาจจะเจออีกก็ได้เดี๋ยว <laughs> ยายตุ๋ยตั้งชื่อให้แมวไปทั่ว ตั้ง แมวอีกตัวหนึ่งขนมันจะยาว แมวตัวสีดำขนยาว ขนยาวแล้วก็ ขนเขาจะไม่สะอาดเหมือนไม่เคยอาบน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ แมวอาบน้ำไหม นั่นแหละ ยายตุ๋ยก็เลยเรียกว่าปึกซึก <laughs> ปึกซึกคือภาษาลาวภาษาอีสานวันละคำนะคะ ยายตุ๋ยเรียกว่าน้องปึกซึก <laughs> เรียกแมวไปทั่ว แล้วก็ น้องน่ารักนะตัวสีดำ ขนยาว friendly แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ไปเจอตอนไปเก็บผลไม้ อันนั้นก็จะสีเขาจะออกสีเทา ออกสีเทายายตุ๋ยก็เลยเรียกว่า น้องเกรวี่ <laughs> หนูตั้งเองใช่ไหมหนูตั้งอ๋อหนูตั้ง <laughs> ปึกซึก แล้วเกรวี่ลูกสาวยายตุ๋ยตั้งว่า มังคุด ที่ตั้งเกรวี่เพราะว่าสีเขาเป็นสีเทา และ ก็จะมีน้องเสืออีกตัวหนึ่ง น้องเสือนี่ จะนอนพักอยู่ตรง จะนอนอยู่หน้าห้างทุกวัน น้องเสือน่ารัก และเมื่อวาน มาเจอน้องอีกตัวหนึ่งน่ารักน่ารัก ตัวเล็กๆเป็นตัวเมียเป็นเพศเมีย ยายตุ๋ยตั้งว่าซุกี้ ที่ตั้งว่าซุกี้เพราะอะไรรู้ไหม ไม่ใช่สุกี้นะ ซุกี้นะคะ ที่ตั้งว่าซุกี้ก็เพราะว่า น้องสุกแห้งไหมพี่น้อง สุกแต่ละเทือนี่สุกแบบ สุกย่างแห้งเลยก็เลยว่าโอ้น้องสุก ก็เลยตั้งว่าน้องซุกี้ว่าซั่น <laughs> น้องสุกี้ใช่ไหมน้องซุกี้ ยายตุ๋ยก็ พูดไปทั่วนะพี่น้องเดินอยู่คนเดียว เดินอยู่คนเดียวเจอแต่แมวยายตุ๋ย วันนี้แดดดีจัง วันนี้ทำสวนน่าจะดีนะเนี่ย ยายต้องทำคลิป รวมมิตรแมว Cambridge <laughs> เดี๋ยววันนี้จะเจอสักตัวไหมดูก่อนดิ ต้องไปหา adopt cat มาสักตัวแล้วจ้า ไม่เอายายไม่อยากจะเลี้ยง ชอบสัตว์แต่ไม่อยากจะเลี้ยง ไม่อยากจะเลี้ยงไว้ที่บ้าน เพราะอะไรรู้ไหม คือ ก็รักเขานั่นแหละ แต่ว่า มันลำบากนะเวลาอย่างสมมติ เวลาเราจะกลับบ้านหรือว่าเราจะไปเที่ยวไหน มันต้องมีคนคอยดูแลให้อ่ะ แล้วเวลาเขาไม่สบายเขาอะไร เราก็ต้องพาไปหาหมอมัน จะว่าเป็นภาระก็ใช่ เราต้องดูแลเขา เวลาเขาเป็นอะไรไป เราก็ไม่สบายเหมือนกัน เราก็สงสารเขาอะนะ เคยเลี้ยงหมา น้องลีโอ พอน้องป่วย เราก็ไม่สบายใจ พอเขาจากไป เราก็เศร้า สงสาร เวลาเราจะไปไหนเขาก็อยากไปด้วย ถ้าไม่ให้ไปเขาก็ทำตัวเหมือนน่าสงสาร ก็เลยใช้วิธี <laughs> ชื่นชมสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านโดยการเดินไปเรื่อยๆ ไปเจอตัวไหนก็ไปชื่นชม โอ้วันนี้แดดดีนะวันนี้ ดีที่เอาหมวกมานะเนี่ย อกหักอีกละยาย อกหักใช่ไหมลูกสาวยายตุ๋ยเขาชอบแมวนะพี่น้อง ชอบสัตว์ทุกชนิดอะชอบตั้งแต่ทุกอย่างเลยที่เป็น ขอให้มีสัตว์เลี้ยงอะไรสักอย่าง เริ่มตั้งแต่ อยากจะเลี้ยงปลา จะหาตู้ปลามาเลี้ยงปลายายตุ๋ยก็พูดไปถึงเหตุผลว่าทำไมไม่ให้เลี้ยงปลา เพราะเราต้องมาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรก็คือต้องดูแลต้องอะไรหลายๆอย่างตู้ปลามันก็สวยดีแหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาเป็นหนูแฮมสเตอร์ มาเลี้ยงหนูยายตุ๋ยก็บอกว่ามันจะมีกลิ่น อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็มาจากจะมาเลี้ยงหมา เลี้ยงแมว แม้แต่เลี้ยงไก่ <laughs> ลูกสาวยายตุ๋ยเอาหมด แต่ยายตุ๋ยไม่ให้เลี้ยงสักอย่าง เดี๋ยวจะข้ามถนนนะคะ จะไปทางไหนเนี่ย รถคันนี้ไม่เปิดไฟเลย โอ้ย เปิดไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดเนาะ นี่จะไปตรงนี้ จะไปเจอน้องปึกซึกหรือเปล่า น้องปึกซึก <laughs> น่าสงสาร ลมเข้าตา น้ำตาแตกเลย เดินผ่านไอ้รถ แค่แบบ เดี๋ยวขากลับจะมาซื้อ fish and chip ไม่น่าจะเจอนะ น้องปึกซึกกับปกติแล้วเขาจะอยู่ตรงขอบรั้วเนี่ย วันนี้ไม่มี ถึงไหนแล้วยาย นี่มาถึงบ้านของน้องปึกซึกอะ <laughs> บ้านของน้องปึกซึก แต่ไม่เจอเขานะวันนี้ ปึกซึกไปไหน ไม่มีนะ ไม่เจอ ผ่านไปแล้วหนึ่งตัว ตอนนี้ก็ต้องรอ ต้องลุ้นน้องเสือละ เดินจนชินแล้วยายตุ๋ย ต้องเดินทุกวันพี่น้อง ไม่เดินแล้ว คือเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกาย เมื่อก่อนนี้ยายตุ๋ยทำคลิปไลฟ์สดเต้นออกกำลังกาย แต่ไม่มีเวลาไปเต้น <laughs> แต่มีเวลาเดิน เลยใช้วิธีเดินเอาดีกว่า แต่ไม่แน่เดี๋ยวว่างๆอาจจะไปออกกำลังกายตอนเย็น เปิดเพลงเต้นยอกๆแยกๆยายตุ๋ยเต้นเพลงหมอลำ เอ๊ะแต่ก็แปลกนะยายตุ๋ยเปิดเอาดนตรีพิณแคนมาเล่นออกกำลังกาย เชื่อไหมว่าในคลิปอะไม่มีโฆษณาเลย อาจจะเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่ายายตุ๋ยเอาดนตรีพิณแคนอะ เอามาเป็นดนตรีประกอบอะ มันน่าจะไม่ให้หรือเปล่า หรือไงไม่รู้นะ เพราะว่าที่ยายตุ๋ยออกกำลังกายคลิปยาวเป็นชั่วโมง แต่ไม่มีโฆษณาเข้า ไม่มีจริงๆ แดดร้อนมาก แดดร้อนจ้ะวันนี้ ดีที่ยายตุ๋ยใส่หมวก ใส่หมวกมาด้วย โอ้ย น้องหมา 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 โอเคนะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะลงก่อน เอาไว้ให้ถึงใกล้ๆ ใกล้ๆน้องเหมียวก่อน ถ้าเจอน้องเหมียวเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวยายตุ๋ยลงก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ ดรีมเด็กไทยนะคะ แล้วก็อีก ใครก็ไม่รู้ที่เข้ามาดูแต่ไม่มีคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยขอตัวลงก่อนค่ะ